แล่นง่ายคือ
พี่น้องพี่น้องมาเก็บเห็ดตะเบิ่ง
เอามันมีหมองไม้ที่สี่โคกใด
จากเขาจะพาไปใส่หมูเข้าบ้านเขาอยู่ใกล้
งามคักพี่น้อง
ว่าสวนน้อยสวนแน่เนี่ยคนหลายก็เฮ็ด
ไปอุบลเนี่ยไปฮอด
คนก็หลาย
ไปทางกรุงเทพสิไปฮอดบางกัน
พี่น้อง
หมอชิต ไปอุบลเนี่ยกับไปกรุงเทพไปฮอดหมอชิต
เนี่ย ไปเที่ยวไปหอนหมอชิต
อืม เพราะว่าลูก
ลูกเคยข่อยมาบ้านบ่มีฮอดบ้านเจ้าของขี้คร้านขี่รถมันไกล
งามคักพี่น้อง งามคักงามคัก
ไกลเรียน
เรื่องมันที่รถ
พี่น้องเก็บเห็ด
ไปบ่ถือก็ว่าอะไรหรอก
นี่ที่ผู้ลงคลิป
ขาออก
พี่น้องเก็บเห็ดพี่น้องเบิ่งแหน่เพิ่นได้
เอาไปโลกก็สิไปนะไปซ้ำนี่ล่ะ
อืม มันไปสิแล้วรถ
มาเพื่อนเพื่อนหลายเลยมื้อนี้มาเก็บเห็ดนำกัน
เฮ็ดไว้ดีๆตัว
ยังมันเรื่องขี่รถก็คือขี่ได้เบิด
คัน คันขึ้นพูดตุข่อยก็เอาอัน
ข่อย
เฮ็ดไอ้
บ่มันข่อยเมารถ
ก็เอาตาใหญ่
รถตำบ้านนอกเฮาข่อยไปไสข่อยไปได้เบิดแต่ว่าถ้าเขากรุงเทพข่อยขอบาย
มาเบิ่งแหน่
บ้านปูนยายข่อยก็อยู่ทางพุ่นล่ะอยู่บ้านน้องกรุง
จอดจับไปข่อยหากแตกแล้ว เมาแต่แต่แต่กินควันรถมันก็ตายแล้ว
มางามคักแท้เห็ดเผิงเห็ดเผิงหวานพี่น้อง
อะไรกูสิมันไปภาคใต้เหรือ ไม่จีก็เรียน
ปากไตมันยังรถบ่ติดคือในกรุงเทพเนาะมันก็จะเรื่องกรุงเทพนี่ละ
ข่อยไปฮอดอันสุรินทร์ไหม ไปเก็บไหม
ภาคใต้มันก็ซ้ำขี่ไปนะเลี้ยวไม่ต้อง
ชายแดน
เออ
จอดได้ล่ะ
ชายแดนกับอันเขมรพุ่น
ไปเบิดติน
งามคักงาม
ไปมาแล้ว
ไปเหยียบฮอดทินเขมิ้นพุ่นแล้ว
คักป้าดพี่น้องเพื่อนเพื่อน
โอ้ยอย่ามันทางพุ่นฮอดสุรินทร์บ้านระเบิด
ไอ้แม่ตัวเหยียบระเบิด อันที่รถเจะขวางนี่ล่ะไปนี่มาเตี้ย
โอ้ยจะรถไฟเนี่ยจะเปิดไฟมาจะ
เอาคลิปนี้ซ้ำนี่ละ
เออ
เพิ่นไป
จ้าพี่น้อง
โอ้ไกลไปได้เพิ่นก็ไป
พี่ไกลข่อยหมดเป็นหมื่น
จะไปหันได้อระเบิดได้ว่าสิถอยเหรอ
ปาด
แล่นไป